วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแนะนำเรื่องปากกาตัว ยี่ห้อ Parker Sonnet นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Sonnet 07 Metal Pearl Pink Gold นะครับ เป็น BP เป็น Ball Pen นะครับ ตัวนี้นะครับจะสวยงามยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะคุณสมบัติก่อนดูให้ดูกล่องก่อนละกันนี่คือกล่องนะครับ นี่กล่องอย่างสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องหายากนะครับ รุ่นตัวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ เป็นรุ่น Limited Edition ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โบนี่โบ VIP พร้อมกับการ์ดกล่องครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ลายตารางหมากรุกนี่ตรงรุ่นนะครับ เป็นรุ่น limited ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยปริยายนะครับ ไม่มีผลิตใหม่เรียบร้อยนะครับจำกัดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถุงก็ limited เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นถุงไซส์ใหญ่ ปัจจุบันนี้ไม่มีผลิตและเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้อยู่นะครับสำหรับลูกค้า VIP เท่านั้นนะครับ ก็เรามาดูนี่ไงว่าหน้าตาเป็นยังไงอ่ะปากกาคือแบบนี้นะครับ นี่กล่องนี่สำคัญ นี่ limited ขนาดไหนเดี๋ยวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะ เป็นกระดาษใบ warranty ครบชุดพร้อมตามประทับตาครับ ตัวนี้มีmanual คู่มือการใช้เบื้องต้นเต็มครบไปหมดเลยนะครับ นี่มีทุกภาษาในโลกเลยนะครับ แล้วก็เป็น international warranty ด้วยนะครับอ่ะที่สำคัญนะ ผมใช้ดูว่าตัวปากกาเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมขยับขอขยับไปนิดนี่คือลักษณะปากกานะครับ เดี๋ยวดูโฟกัสไปก่อน นี่คือลำปากกาทำโลโก้แล้ว เป็น pink gold เกิน pink gold นะครับ ตัวนี้เป็น pink gold เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็น pink gold นะครับ แล้วก็แหนบก็ pink gold ด้วยนะครับ เป็นรุ่น Sonnet สวยงามมากเลย ผมจะให้ดูชัดเจนนะ ลองซูมดูนิดนึง นี่ เดี๋ยวมันติด background ขออนุญาตขยับดีกว่า นะครับ นี่ ชัดเจนไหม นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เขียนไหมครับว่าเขียนว่า Parker นะครับ แล้วก็ sonnnet นะครับ แล้วก็ Made in France นะครับ นี่คือลักษณะปากกาแบบนี้นะครับ นี่สีเป็น metal นะครับ แล้วก็เป็น pink gold นะครับ ด้านหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชัดเจน ด้านล่างปลอกปากกาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือทำเลเซอร์แล้วก็สวยนะครับ ที่สำคัญคือใช้เครื่องเลเซอร์จิวเวลรี่ มันจะได้สีทองด้วยนะครับ เป็นสินค้าตรงรุ่นสวยงาม วิธีการเปลี่ยนหมึกนะครับง่ายๆครับหมุนออกมาหมุนให้ได้นะครับ แล้วก็หมึกลูกลื่นทุกรุ่นของ Parker นะครับ ก็จะมีผมขออนุญาตขยับนิดนึงนะ ติด background ด้วยนึง หมึกทุกรุ่นของปากกา Parker นะครับ ก็จะมีสปริงนะครับ ถ้าเป็นหมึก BP นะครับBP แบบนี้วิธีการใช้งานครับก็คือถอดหมึกตัวนี้แล้วเสียบให้ตรงครับให้ตรงเบ้า อย่าให้เป็นเยื้องนะครับ แล้วก็ไปดัดสปริงค่า K จะเสียบสปริงเสียปากกาเสียนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ ตัว1สปริงมีแค่ปากกาหนึ่งหน้ามีแค่1สปริงเท่านั้นนะครับ ถ้าเสียคือเสียนะครับ ซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแหละครับ เราคราวนี้เรามาดูว่าหมึกตัว ball pen ตัวนี้สามารถใช้อะไรได้บ้างนี่คือหมึกตัว refill นะครับ เป็นแบบ ของแท้ Made in France คุณครับ Parker Refill ด้านซ้ายมือตัวนี้เขาเรียกว่าหมึกเจลMade in France นะครับ หัวจะเป็นไซส์ M อันนี้หมึก ballpen หรือลูกลื่นครับหัวก็เป็นไซส์ M นะครับทั้งคู่นะครับเป็น Made in France หมดเลยนะครับผลิตจากฝรั่งเศสเห็นชัดเจนไหมครับผลิตที่ฝรั่งเศสนะครับชัดเจนตัวสติกเกอร์แปะทับด้านหลังข้างล่างนี่เขาเขียน Made in France เลยนะครับเดี๋ยวผมลองแกะให้ดูหลังสักอันหนึ่งดีกว่าที่แกะแล้วอะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นครั้งหน้าคราวหน้านะเพราะคราวนี้แกะไม่ทันนะมันหนืดมันหนืดมันหนืดตรงนี้เขียนว่า Made in France เลยครับอยู่ตรงเนี้ยครับเห็นไหมครับเขาว่า Made in ตรงเนี้ยชัดเจนนะ Made in France อยู่ตรงเนี้ยครับอยู่ตรงเนี้ยข้างล่างตรงโทรศัพท์เนี่ยครับก็วิธีเปลี่ยนนะครับก็ใส่ตรงรุ่นนะครับใส่ให้ลงเข้าไปข้างในนะครับ ใส่ตรงให้ตรงเข้าไปลงเบ้าสปริงครับอย่าไปเยื้องสปริงอย่าไปดัดสปริงอย่าไปยืดสปริงอย่าไปโหดอย่าไปดันทุรังนะครับว่าเดี๋ยวสปริงมันพังเสียนะครับแล้วก็หมุนหมุนปากกาเข้าไปเข้าเนี่ยครับ ทุกอย่างจะตรงล็อกของเขานะครับนี่เห็นไหมครับตรงล็อกของเขาเลยมันจะมีล็อกหมุนของเขาเลยนะครับ นี่คือล็อกหมุนของเขาเลยนะครับเดี๋ยวผมมันเบลออยู่สักครู่นะครับนี่คือล็อกหมุนเห็นไหม หมุนก็เขียนได้ละเดี๋ยวเราเขียนดูด้านนี้ครับด้านนี้ราคาก็สูงพอสมควรนะครับเป็นของแท้นะครับเราหมุน แล้วเขียนตัวนี้เป็น หมึกนี่ลื่นมากเลยครับเพราะ Made in France นะครับ Parker นะครับตัวนี้เป็น BP สาย M นะครับนี่นะสี Parker จะเป็นสีลิขสิทธิ์เขาครับสวยงามมากเลยนะครับสีมาตรฐานเลยเซ็นเอกสารเซ็นอะไรได้นะครับเพราะคนไทยเดี๋ยวนี้ตามกฎหมายต้องใช้สีน้ำเงินนะครับในการเซ็นนะครับเราก็ใส่พร้อมนี้ให้กับผู้ใหญ่หรือให้เป็นของขวัญวันเกิดของขวัญวัน เกษียณอายุของขวัญวันอะไรต่างๆนะครับวัน anniversary ครับวันครบรอบต่างๆ ก็จะเป็นแบบนี้นี่มาพร้อมกับโบนะครับยามทับโบตัวนี้โบ VIP handmade เมืองไทยนะครับคือตัวเนี้ยสั่งมาจากเมืองนอกนะครับแต่ว่าต้องทำเงินเอง ผูกกันเองครับผูกกันเองนะกว่าจะผูกนี้ได้ยากพอสมควรนะเพราะปกติไซส์มาตรฐานเนี่ยเป็นที่ผมเคยเรียนว่าไซส์มาตรฐานเนี่ยเป็นไซส์แบบเนี้ย นี่คือโบมาตรฐานที่ผูกง่ายกว่าเห็นไหมครับ มันจะง่ายกว่าไซส์มันจะเล็กกว่าจะไม่เหมือนกันเห็นไหม ไซส์นี่คือไซส์แบบ VIP แล้วก็มีการ์ด มีใบตัวนี้เลิกผลิตแล้วนะครับเป็นสีตรงรุ่นเลยแล้วก็ตัวกล่องนี้ก็ไม่มีหาที่ไหนได้แล้วนะครับมันเลิกผลิตไปแล้วนะครับเป็นรุ่น Limited Edition ไปเรียบร้อยโดยปริยายนะครับเพราะว่าไม่มีผลิตเรียบร้อยนะครับทั้งรุ่นหมดเลยทั้งตัวกล่องเซ็ตแล้วก็ ตัวนี่ครับ ซองด้วยนะครับก็ทางนี้นะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกา Parker นะครับก็สามารถตอบเดี๋ยวผมตอบคำถามให้โพสต์ใต้กระทู้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ